ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing บทความรีวิวเชิงลึก F-111 Aardvark เครื่องบินขับไล่ โจมตีทางยุทธวิธีของสหรัฐอเมริกา บทนำ F-111 Aardvark F-111 Aardvark เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีชื่อเสียงและโดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์การบินทหารของสหรัฐอเมริกา เครื่องบินรุ่นนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเพียง นักสู้ทางอากาศ ไฟเตอร์เจ็ตแบบทั่วไปเท่านั้นแต่ยังถูกสร้างขึ้นให้สามารถทำหน้าที่ได้หลายบทบาท Multi-role Aircraft เช่นการโจมตีทางยุทธวิธี การทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ การเจาะแนวป้องกันศัตรู Penetration Strike รวมถึงการลาดตระเวนระยะไกลจุดเด่นที่สำคัญที่สุด คือการใช้ปีกแบบ swing wing หรือปีกกวาดปรับมุมได้ ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำยุคในช่วงทศวรรษ 1960 เครื่องบิน F-111 ถูกใช้งานอย่างกว้างขวางในกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา USAF และกองทัพอากาศออสเตรเลีย RAAF โดยมีบทบาทสำคัญในสงครามเวียดนาม สงครามอ่าวเปอร์เซีย และปฏิบัติการพิเศษอีกมากมายกว่าหลายทศวรรษที่ F-111 รับใช้กองทัพมันได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถ ความทนทานและความเหนือชั้นในด้านการโจมตีเชิงลึก ขีดขีดขีด ประวัติการพัฒนา History of Development จุดกำเนิดของโครงการ ในช่วงปลายทศวรรษ 1950 และต้นทศวรรษ 1960 กองทัพสหรัฐอเมริกาต้องการเครื่องบินที่สามารถทำหน้าที่ได้หลายแบบพร้อมกัน หนึ่งในแรงกดดันหลักคือความต้องการเครื่องบินที่มีความเร็วสูง สามารถบินในระดับต่ำเพื่อหลบหลีกเรดาร์ และมีรัศมีการโจมตีที่กว้างไกลเพียงพอที่จะเข้าถึงเป้าหมายลึกในดินแดนศัตรู กองทัพอากาศ USAF ต้องการเครื่องบินสำหรับโจมตีเชิงยุทธวิธี ขณะที่กองทัพเรือ US Navy ต้องการเครื่องบินขับไล่สกัดกั้น Interceptor สำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินกระทรวงกลาโหมจึงริเริ่มโครงการ TFX Tactical Fighter Experimental เพื่อพัฒนาเครื่องบินที่สามารถตอบโจทย์ทั้งสองเหล่าทัพ การออกแบบและการทดสอบ บริษัท General Dynamics ได้รับเลือกให้พัฒนาเครื่องบินนี้ โดยมีแนวคิดหลักคือ ปีกกวาดปรับมุมได้ Variable Geometry Wing ความเร็วเหนือเสียง Mach 2 บวก บรรทุกอาวุธได้หลากหลายประเภท สามารถบินต่ำ Low Level Penetration ได้อย่างมั่นคง F111A ลำแรกบินทดสอบครั้งแรกเมื่อปี 1964 และเริ่มเข้าประจำการในปี 1967 แม้ว่าจะเผชิญกับปัญหาทางเทคนิคในช่วงแรก เช่นโครงสร้าง น้ำหนักเกิน และระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อน แต่สุดท้าย F-111 ก็กลายเป็นเครื่องบินที่เชื่อถือได้และทรงพลัง ขีดขีดขีด คุณสมบัติและเทคโนโลยี Modern Feature and Technology 1. ปีกกวาดปรับมุมได้ Swing Wing Design หนึ่งในนวัตกรรมที่โดดเด่นที่สุดคือ ปีกแบบ Variable Sweep ซึ่งสามารถเปลี่ยนมุมกวาดได้ตั้งแต่ 16 องศา สำหรับการบินช้าและระยะไกล จนถึง 72.5 องศา สำหรับการบินเร็วระดับแมท 2 สิ่งนี้ช่วยให้ F-111 มีความยืดหยุ่นสูงสามารถบินขึ้นจากรันเวย์สั้นได้ และยังทำความเร็วสูงสุดได้เช่นกัน 2. ระบบเรดาร์และอิเล็กทรอนิกส์ ติดตั้งเรดาร์ AN APQ 113 และเรดาร์ติดตามภูมิประเทศ Terrain Following Radar TFR ทำให้สามารถบินต่ำได้โดยอัตโนมัติแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย มีระบบการรบอิเล็กทรอนิกส์ ECM เพื่อหลบหลีกเรดาร์และขีปนาวุธของศัตรู 3. สมรรถนะ Performance ความเร็วสูงสุด Mach 2.5 ประมาณ 2,655 กิโลเมตร ชั่วโมง รัศมีการโจมตีมากกว่า 2,400 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง เพดานบินสูงสุด 20,000 เมตร 4. ความสามารถในการบรรทุกอาวุธ F-111 สามารถบรรทุกอาวุธได้มากกว่า 14,300 กิโลกรัมรวมถึง ระเบิดธรรมดา Conventional Bomb ระเบิดนำวิถีเลเซอร์ Laser Guided Bomb ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นเช่น AGM 69 SRAM AGM 130 อาวุธนิวเคลียร์ Strategic Nuclear Weapon 5. ระบบขับเคลื่อน ใช้เครื่องยนต์ Pratt & Whitney TF 30 P100 Turbofan 2 เครื่องให้กำลังขับมหาศาลช่วยให้เครื่องบินสามารถทะยานขึ้นด้วยน้ำหนักเต็มพิกัดและยังคงทำความเร็วสูงได้ ขีดขีดขีด ความสามารถด้านการโจมตีและเป้าหมาย Targeting and Combat Ability F-111 ถูกออกแบบให้มีความสามารถเจาะแนวป้องกันศัตรูและทำลายเป้าหมายที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็น ฐานทัพอากาศ สะพาน เขื่อน โรงไฟฟ้า ศูนย์บัญชาการ เป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ในดินแดนลึก ด้วยเรดาร์ติดตามภูมิประเทศและระบบนำร่องขั้นสูง ทำให้มันสามารถบินต่ำเลียบพื้นดินเพื่อหลบเรดาร์ศัตรู จากนั้นทิ้งระเบิดอย่างแม่นยำแม้ในเวลากลางคืนหรือตอนมีเมฆหนา ขีดขีดขีด ประวัติการใช้งานจริง Combat History 1. สงครามเวียดนาม F-111 ถูกนำไปใช้ครั้งแรกในสงครามเวียดนาม 1968 โดยมีบทบาทในการทิ้งระเบิดลึกในดินแดนเหนือเวียดนาม แม้ในช่วงแรกจะมีปัญหาทางเทคนิคจนสูญเสียหลายลำ แต่เมื่อได้รับการปรับปรุงแล้ว F-111 ก็พิสูจน์ตัวเองได้ว่าเป็นเครื่องบินโจมตีที่ทรงพลัง 2. ปฏิบัติการในลิเบีย Operation El Dorado Canyon 1986 F-111F ถูกใช้ในการโจมตีกรุงตริโปลีและเบงกาซี เพื่อตอบโต้การก่อการร้ายที่ลิเบียให้การสนับสนุน เครื่องบินเหล่านี้บินตรงจากอังกฤษไปกลับกว่า 10,000 กิโลเมตร โดยไม่หยุดพักแสดงถึงพิสัยการบินที่ยอดเยี่ยม 3. สงครามอ่าวเปอร์เซีย 1991 ในสงคราม Desert Storm F-111F มีบทบาทสำคัญในการโจมตีเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ เช่นโรงไฟฟ้า โรงงานอาวุธเคมีและโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของอิรัก ความแม่นยำสูงจากระเบิดนำวิถีเลเซอร์ ปาเว ทำให้มันเป็นอาวุธที่ศัตรูเกรงกลัว 4. การใช้งานโดยกองทัพออสเตรเลีย RAAF ใช้ F111C ตั้งแต่ปี 1973 จนถึงปี 2010 โดยขนานนามว่า พิก เพราะความสามารถในการบินต่ำเลียบภูมิประเทศ มันเป็นเครื่องบินหลักของออสเตรเลียในการป้องกันและโจมตีเชิงลึก ขีดขีดขีด สเปคหลัก Specification ลูกเรือ 2 นาย นักบินบวกเจ้าหน้าที่ระบบอาวุธ ความยาว 22.4 เมตร ความกว้างปีก 19.2 เมตร เมื่อกางเต็ม และ 9.75 เมตร เมื่อกวาดสุด น้ำหนักเปล่า 21,400 กิโลกรัม น้ำหนักบินขึ้นสูงสุด 45,300 กิโลกรัม ความเร็วสูงสุด แมท 2.5 รัศมีการรบ 2,400 กิโลเมตร อาวุธ ระเบิด ขีปนาวุธ และอาวุธนิวเคลียร์ ขีดขีดขีด มรดกและบทเรียน Legacy แม้ว่า F-111 จะปลดประจำการไปแล้ว USAF ปี 1998 RAAF ปี 2010 แต่บทบาทและนวัตกรรมของมันยังคงเป็นตำนาน เครื่องบินรุ่นต่อมาเช่น F-14 Tomcat F-15E Strike Eagle และ B-1 Lancer ต่างได้รับอิทธิพลจากเทคโนโลยีและแนวคิดการออกแบบของ F-111 ขีดขีดขีด สรุป F-111 Aardvark ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบธรรมดา แต่เป็นเครื่องบินโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ที่สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับการบินทหาร ด้วยความเร็วสูง พิสัยการบินไกล ปีกปรับมุมได้ ระบบนำร่องอัจฉริยะและความสามารถในการบรรทุกอาวุธที่มหาศาล มันได้พิสูจน์ตัวเองในสนามรบหลายครั้ง และแม้จะปลดประจำการแล้วแต่ชื่อเสียงและบทเรียนจาก F-111 ยังคงอยู่ในวงการการบิน อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings